ร้องสวัสดี Socialcam วันนี้เราจะมาร้องเพลงของปังมี่นะคะ ดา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 
จะดำจะดำจะ จะดำจะดำจะดำ
ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
คล้ายๆว่ามันเป็นไป ทั้งซ้ายทั้งขวามันตามกว่าแค่ทุกครั้ง
นั่นจะหยุด
หัวเราะในตอนสุดท้ายเราจะสดใส ทั้งวัน
ให้
ไม่รู้ว่าคนมากมายไม่รู้ว่าใครต่อใครทั้งซ้ายทั้งขวาได้กันแต่ตัวฉันนั้น
หลับไม่เป็น
รู้ไหมที่เธอบอกกันฉันเป็นกันเลยโว้ อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่วกัน อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้ฟังรักฉัน อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครว่ารักมากมาย
ฉันจะร้อง
จะร้องให้ดังดังก็ฉันมันดีใจ ที่เธอมาบอกกัน รักออกไป เหนื่อยอ่ะ
เอาเพลงอื่น
อยู่กันเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหาเพลง
ฟ้าถ้าฉันได้ผู้ช